บทตอนใต้แสงธรรมที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลายและนอนหลับอย่างมีความหมาย ตั้งจิตแบบนี้ เงินมาบุญเกิด เงินมาบุญเกิด ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่อยู่ที่ว่าจิตเราตั้งไว้อย่างไรในทุกๆวัน จะมาพูดถึงเรื่อง พลังของการตั้งจิต ทั้งจากมุมมองธรรมะและจิตวิทยา หลายคนคิดว่า การที่คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ มีเงิน มีโอกาส คือเพราะเขามีเส้นสาย มีโชค หรือมีต้นทุนชีวิต แต่ในทางลึก นักจิตวิทยาและครูบาอาจารย์ทางธรรมหลายท่าน พูดตรงกันว่า สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตคนเรา คือจิตที่เราตั้งไว้ จิตใต้สำนึก คือสนามแม่เหล็กดูดเงิน หรือผลักเงินออก ในทางจิตวิทยา เราทุกคนมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกคือสิ่งที่เราคิด รู้ตัว แต่จิตใต้สำนึกคือความเชื่อที่ฝังลึก และมันคือผู้ควบคุมพฤติกรรมแบบไม่รู้ตัว ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่า เงินคือสิ่งเลวร้าย คนรวยคือลวงโลก ฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จ แม้ภายนอกจะขยันแค่ไหน จิตก็จะผลักเงินออกโดยไม่รู้ตัว ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนว่า สังขารทั้งหลายตั้งอยู่ด้วยเจตนา แปลว่าชีวิตเราขับเคลื่อนด้วย เจตจำนงภายใน ถ้าเราตั้งจิตไว้ในความดี ตั้งอยู่บนฐานเมตตา แม้จิตใต้สำนึกจะเคยกลัวเงิน มันจะค่อยๆคคลาย และเปิดรับความมั่งคั่งแบบสงบเย็น Mindset สำคัญกว่าเงินทุน ในโลกยุคนี้ เงินทุนดูเหมือนจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความจริงคือมีคนจำนวนมากที่เริ่มต้นจากศูนย์ แล้วไปถึงร้อยล้าน เพราะเขามีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือ mindset ที่ถูกต้อง mindset หรือกรอบความคิด ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือระบบความเชื่อที่เรายึดไว้กับชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีดวงด้านเงิน คนจนมันก็จนอยู่วันยังค่ำ คุณจะเดินชีวิตตามความเชื่อเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนตั้งโปรแกรมล่วงหน้าให้ล้ม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อเป็นว่า ความมั่งคั่งเกิดจากความเพียร ไม่ใช่โชค ฉันทำได้ ถ้าใจฉันไม่ยอมแพ้ และทุกบาทที่ฉันหาได้อย่างสุจริต คือชัยชนะที่งดงามในใจเรา คุณจะเริ่มมีพลังบางอย่างในตัว ที่เรียกว่า แรงผลักจากภายใน ซึ่งไม่มีวันหมด เหมือนถังน้ำที่เติมได้จากหัวใจตัวเอง ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนว่า มโนปุพพัง ธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ความคิดดีๆที่ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ดี จะสร้างชีวิตที่ดี และนั่นคือ mindset แห่งบุญ ที่แม้ยังไม่มีเงิน แต่ใจเริ่มรวยแล้ว ตั้งจิตแบบนี้ในทุกเช้า จิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน หลายคนตื่นมาแล้วเปิดโทรศัพท์ เจอข่าวร้ายบ้าง โพสต์เปรียบเทียบบ้าง จากนั้นจิตใจก็เริ่มหม่นตั้งแต่เช้า คุณรู้ไหมว่า ช่วงสิบนาทีแรกหลังตื่น คือช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด เหมือนดินที่รอปลูกเมล็ดพันธุ์ คุณจะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง หรือความหมดหวังก็อยู่ที่คุณ ถ้าคุณเริ่มเช้าด้วยคำพูดที่ทรงพลังกับตัวเอง ไม่ต้องใช้คำซับซ้อน แต่พูดด้วยใจ เช่น วันนี้ฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แม้ยังไม่มีมาก แต่ฉันกำลังเติบโต ฉันจะหาเงินอย่างมีคุณค่า และไม่ลืมแบ่งปัน คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนสภาพจิต จากเหนื่อยเป็นมีพลัง จากเฉื่อยเป็นกระฉับกระเฉง จากรู้สึกไร้ค่า กลายเป็นผู้มีภารกิจ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า การตั้งเจตนา ซึ่งจะทำให้คุณโฟกัสกับสิ่งดีๆได้มากขึ้นในแต่ละวัน และในทางธรรมะ การตั้งจิตก่อนทำอะไร ก็คือสมาธิในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตที่มีเป้า คือชีวิตที่ไม่หลง ใช้เงินด้วยสติ คือฝึกใจให้สูงขึ้น คนบางคนหาเงินได้มาก แต่ใช้ชีวิตเหมือนอย่างจน เพราะเขากลัวจะหมด เขาไม่มีความสุขกับเงิน และยิ่งมีมากก็ยิ่งสเตรส อีกคนหนึ่งมีไม่มาก แต่ใช้เงินอย่างมีสติ มีจุดประสงค์ มีเมตตา เขากลับมีความสุข รู้สึกว่าเงินทำให้เขาได้ช่วยโลก เพราะอะไร เพราะไม่ใช่จำนวนเงินที่ทำให้คนมั่งคั่ง แต่คือจิตใจที่รู้จักใช้เงินด้วยเจตนาดี ในทางจิตวิทยาการเงิน มีแนวคิดว่า intentional spending equal meaningful life การใช้เงินอย่างมีเจตนา คือชีวิตที่มีความหมาย และในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัตถิศีลา นัตถิศีลา แปลว่า ผู้ที่รู้จักใช้จ่ายด้วยธรรม ย่อมมีความดีติดตัว แม้สิ่งของหมดไป จิตใจที่ใช้เงินอย่างรู้ตัว จะไม่หลง ไม่ละโมบ และจะไม่ต้องเสียใจเมื่อสูญเสีย เพราะคนที่ให้ด้วยใจสะอาด จะได้รับกลับคืนในรูปของบุญและความสัมพันธ์ที่ดี และนั่นคือความมั่งคั่งที่เงินก็ซื้อไม่ได้ จิตที่ดีสะท้อนออกมาเป็นชีวิตที่ดี คุณอาจเคยเห็นคนบางคนมีเสน่ห์ทั้งที่ไม่มีรูปลักษณ์โดดเด่น มีคนรักใคร่แม้ไม่ได้ร่ำรวย มีคนอยากช่วยเหลือทั้งที่เขาไม่เคยร้องขอ นั่นคือพลังของจิตที่ดี เพราะจิตที่คิดดี พูดดี ทำดี คือจิตที่ส่งพลังบวกออกไปในทุกก้าวชีวิต ในทางธรรมะมีคำว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว ถ้าจิตดี ก็พูดดี การกระทำก็ดี และผลลัพธ์ของชีวิตก็ย่อมดีตามมา ในทางจิตวิทยา จิตที่สะอาดและตั้งมั่น คือ mindset mindset คือจิตที่เหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดโอกาส ไม่ต้องดิ้นรนแย่งชิง แต่ชีวิตก็พาให้เจอสิ่งดีๆ ถ้าคุณเริ่มต้นจากจิตที่อยากให้ มากกว่าจิตที่อยากเอา ความสัมพันธ์จะเปลี่ยน โอกาสจะไหลมา เงินจะเข้ามาแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เพราะโลกภายนอกคือภาพสะท้อนของโลกภายใน คุณตั้งจิตแบบไหน ชีวิตคุณจะตอบกลับแบบนั้น ตั้งจิตให้ขยัน คือรวยแบบมีราก คนบางคนไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะเขาตื่นเช้ามาพร้อมจิตที่ตั้งไว้ว่า วันนี้ฉันจะหาเงินอย่างซื่อตรง วันนี้ฉันจะขยันโดยไม่บ่น วันนี้ฉันจะไม่กลัวงานหนัก เพราะฉันรู้ว่าทุกบาทที่ได้มาด้วยใจที่สะอาด คือบุญที่งอกงามในใจเรา เงินที่ได้จากความขยัน ไม่ใช่แค่เพิ่มตัวเลขในบัญชี แต่เพิ่มศักดิ์ศรีในหัวใจ มันทำให้เราภูมิใจว่า เราไม่ได้นั่งรอ แต่เราลุกขึ้นมาทำ ธรรมะไม่ได้สอนให้เรานั่งภาวนาอย่างเดียว แต่สอนให้เรามีสติในงาน ขันติในอุปสรรค และเมตตาในวิถีชีวิต ในทางจิตวิทยา การลงมือทำซ้ำๆด้วยความตั้งใจ จะเปลี่ยนนิสัย นิสัยจะเปลี่ยนชีวิต และชีวิตที่มีวินัยไม่มีทางจน ลุกขึ้นตั้งจิตแล้วลุย จงตั้งจิตไว้ทุกเช้าว่า ฉันเกิดมาเพื่อหาความมั่นคงที่มีคุณธรรม ความขยันของฉันวันนี้คือบุญในวันหน้า เหงื่อของฉันวันนี้จะกลายเป็นรอยยิ้มของครอบครัว ฉันจะรวยเพราะฉันลงมือ ฉันจะมีบุญเพราะฉันตั้งจิตไว้อย่างถูกต้อง จำไว้นะครับ การตั้งจิตให้ขยัน คือจุดเริ่มต้นของการรวยอย่างมั่นคง และเมื่อเงินมาอย่างมีธรรมะ ความสุขจะอยู่กับเราได้นานกว่าเงินเสมอ
ขอให้คุณรวยขึ้นในทางที่ไม่ต้องแลกศักดิ์ศรี ขยันขึ้นในทางที่หัวใจยังอ่อนโยน และมั่งคั่งขึ้นในทางที่บุญคอยส่งเสริม วันนี้ตั้งจิตให้ชัดแล้วลุยไปเลย สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยกัน บทตอนใต้แสงธรรมยังมีเรื่องราวรอคุณอยู่ กดติดตามเพื่อรับฟังต่อ ธรรมะที่จะพาคุณพักใจ ผ่อนคลาย และนอนหลับอย่างมีความหมาย